ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงปัญหาสิ่งแวดล้อมรุมเร้าถึงเวลารวมพลังพิทักษ์โลกอีกครั้งในมหกรรมทีวีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ Save the World Expo สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศากับผมธนินทร์วัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับวันนี้เราจะมาเกาะติดความเปลี่ยนแปลงที่ขั้วโลกใต้กันครับ จากกรณีองค์การนาซาเปิดเผยผลวิจัยธารน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้ละลายจนถึงจุดวิกฤตถือเป็นภาวะที่มีผลกระทบกับคนทั้งโลกในอนาคตได้นะครับแอนตาร์กติกานั้นเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของโลกอยู่ห่างจากไทยลงมาทางซีกโลกใต้นะครับตรงข้ามกับเขตอาร์กติกซึ่งอยู่ในบริเวณขั้วโลกเหนือครับบริเวณวิกฤตที่เราพูดถึงนี้ก็คือแผ่นน้ำแข็งทางด้านตะวันตกครับความเป็นไปของแผ่นน้ำแข็งบริเวณนี้จะมีผลกระทบต่อระดับน้ำทะเลโลกมากที่สุดเลยทีเดียวครับนาซาพบว่าธารน้ำแข็งขนาดใหญ่หกสายได้ละลายลงสู่ทะเลอามุนเซนในอัตราที่ไม่สามารถย้อนคืนมาได้และไม่อาจหยุดยั้งได้ด้วยเช่นกันนะครับและต่อไปนี้ก็คือภาพที่องค์การนาซาเกาะติดลักษณะการละลายของธารน้ำแข็งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันครับโดยอธิบายว่าแม้ภูมิภาคทะเลอามุนเซนนั้นจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแอนตาร์กติกาตะวันตกแต่หากน้ำแข็งภูมิภาคนี้ละลายหมดระดับน้ำทะเลโลกจะเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร และต่อไปนี้ครับก็คืองานวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันสำทับว่าธารน้ำแข็งอาจละลายหมดในอีกไม่กี่ศตวรรษข้างหน้าปัญหาที่ตามมาคือหากไม่มีธารน้ำแข็งแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาตะวันตกที่อยู่ด้านในก็อาจจะพังทลายลงมาด้วยการละลายนะครับซึ่งจะมีผลกับระดับน้ำทะเลโลกเพิ่มขึ้นอีก สามถึงสี่ เมตรครึ่งครับสำหรับสาเหตุนั้นเกิดจากภาวะโลกร้อนเป็นตัวเร่งนะครับนายสุทนวิจารณ์วรรณลักษณ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาบอกว่าเรื่องนี้แสดงว่าโลกร้อนนั้นเกิดผลกระทบเร็วกว่าที่คิดไทยควรปรับตัวด้วยการทบทวนนโยบายคาร์บอนเครดิตรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นด้วยครับกลับมาที่ประเทศไทยนะครับมาดูความแปรปรวนของสภาพอากาศไทยที่น่าจับตามองอยู่ในวันพรุ่งนี้ครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยพรุ่งนี้ครับจะมีกำลังแรงขึ้นผลคือด้านตะวันตกของประเทศตั้งแต่เหนือจนใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักได้บางแห่งเน้นๆก็คือด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับกรุงเทพก็เสี่ยงด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนใหญ่ฝนจะอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำครับส่วนคลื่นลมอันดามันนั้นจะแรงตามนะครับบริเวณฝนตกในทะเลคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ
เวลาไปช้อปปิ้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยนี่น่าจะพกถุงไปจากบ้านเองได้เวลาเราซื้อของนะคะแล้วก็ นำของที่เราซื้อมาเนี่ยใส่ลงไปในถุงพลาสติกนี้ได้ค่ะขออนุญาตเชิญชวนผู้ชมทุกท่านนะคะไปร่วมงานมหกรรมทีวีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา Save the World Expo สองพันสิบสี่ นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจและพบกันค่ะเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ขอบคุณน้องนีน่าครับคุณผู้ชมไปกันนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน